สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับวัน ที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เป็นวันพระนะครับ นี่อดิศรก็ตื่นตั้งแต่ตี ห้าครึ่งนะครับ มานึ่งข้าวนะฮะ นี่ก็ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นข้าวเย็นนะครับ ข้างล่างจะเป็นมีข้าวใหม่นะครับถ้วยหนึ่งนะครับ ก็กำลังรีบนึ่งข้าวนะตอนนี้ก็ ใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ จะไปซื้อ จะไปอาบน้ำแล้วก็ไปซื้อกับข้าวนะฮะแล้วไปเตรียมของใส่บาตรกันนะครับ นี่ก็ ใคร บ้างก็อย่าลืมทำบุญกันนะครับวันนี้วันพระวันออกพรรษานะครับเนาะ เป็นเป็นวันพระด้วยวันออกพรรษาด้วยนะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะตื่นเช้าใส่บาตรกันนะครับ ก็บรรยากาศยามเช้าช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะฮะ ตื่นตอนเช้านี่รู้สึกได้เลยว่าเริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่ก็บริเวณ หน้าห้องครัวอดิศรนะฮะแล้วก็ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มยาวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว ค่อยหาเวลาตัดหญ้านะฮะหญ้าเริ่มยาวแล้ว ต้นดอกไม้อดิศรก็นู่นนะ กำลังเป็นดอกนะครับ ดอกทองอุไรนะครับผม สีเหลืองๆอยู่นู่นนะ มาดู นี่ครับ ถ้าใครปลูกอยู่แถวบ้านก็คงจะเป็นเหมือนอดิศรเนาะ เขาก็จะมีการ หล่นนะครับ มีการหล่น ดอกยังสดอยู่นะแต่ว่าก็เหมือนกับผัดดอกเนาะ ถึงเวลาก็โรยลานะครับ ดอกเหลืองๆมองแล้วก็สดชื่นครับ ก็ดูแลไม่ยากครับต้นทองอุไรเนี่ยครับ ที่ปลูกที่ปลูกไว้รอบบ้านนี่เพราะว่าอยากให้แบบมองไป ข้างหน้าบ้านก็สวยนะครับ มองมาทางหลังบ้านเวลามาหลังบ้านก็สวยนะครับอยากให้หน้าบ้านกับหลังบ้านนี่สวยเหมือนกันนะครับ ก็เลยปลูกให้แบบ อ่า มีสีสันนะครับ มีสีสันแต่งเติมสีสันให้กับบ้านนะครับ ก็เลยปลูก หน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูแลดูแลอะไรเขายากครับ ดูแลแค่ช่วงแรกๆครับ ส่วนที่เหลือก็ รดน้ำอย่างเดียวครับผม อันนี้แทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เคยใส่อยู่ครั้งเดียวมั้งนะ นอกนั้นก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ นี่ก็รอสายข้าวนะครับ อันนี้ แม่มาปลูกอันนี้ให้นะครับ แม่มาปลูกผักให้ ถ้าแม่มาปลูกไม่มาปลูกให้เนี่ยไม่ได้กินนะครับเนี่ย เอฟ ซี คุณแม่อดิศรมาปลูกให้แล้วเบอร์นี้ เคย มันเคยมีแต่ว่ามันก็พอหมดอายุมันก็หมดเนาะหมด มันหมดไปแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ คือ พอกลับบ้านนกทีทีหนึ่งก็คุณยายนุกก็จะซื้อให้นะครับ ทีละสองกระถางสามกระถางครับ สามกระถางร้อยครับ คุณยายจะซื้อให้ แล้วก็เอากลับมาก็จะเป็นกระถางกระถางนะครับ คุณยายน้องนุกซื้อให้เวลากลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ นี่ ผักหอมบั่วเนาะ เอาไปทอดไข่นะครับ ทำกับข้าวไว้ต้มปลาได้ นี่ก็ ระหว่างรอสายข้าวนะครับ เอฟ ซี ระหว่างรอสายข้าวแล้วก็จะได้ไปอาบน้ำนะครับ เตรียมใส่บาตรกัน ไม่ได้มีแค่นี้นะ คุณแม่ปลูกให้ยังมีอีกนู่นอีกนะครับ พอดี ระหว่างรอก็เลย พามาดูนะครับ นี่ แม่มาปลูกให้ นี่นะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับ เอาไว้ ทำกับข้าวนะครับ ดวงอาทิตย์ก็ กำลังจะขึ้นนะครับ แสงลำไรมาแล้วนะฮะ นี่ครับ พระท่านก็กำลังมาแล้ว สาธุขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้าของการให้แก่ พระภูมิเจ้าที่พระเทพเทวดาที่อยู่ที่บ้านที่สวนแห่งนี้ ที่ดินที่ บ้านหนองแดงของข้าพเจ้าขอให้ท่านได้รับส่วนบุญสุกุศลในครั้งนี้และและอุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมนายเวรของน้องนุตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติไม่ว่าท่านอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับส่วนบุญสุกุศลในครั้งนี้ และอุทิศบุญนี้ให้แก่ พุทธผีสัพพเวสีในใหญ่ที่มีที่ดินติดกับบ้านและสวนแห่งนี้ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและอุทิศบุญนี้ให้แก่เมียเก่าเมียแก่ของข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติขอให้ท่านได้รับบุญแล้วขอให้ ไปเด้อ อย่าได้มาจองเวรจองกรรมกันเด้อ แล้วก็อุทิศบุญนี้ให้แก่น้องสาวข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ท่านได้รับส่วนบุญสุกุศลในครั้งนี้ขออโหสิกรรมกรรมใดๆที่ พี่ชายคนนี้ได้ทำก็ขออโหสิกรรมเด้อน้อง อ่ะตัดมานิดนึง ปิดไปหรือยัง ครับก็ หลังจากที่ได้ตื่นแต่เช้านะครับอ่านึ่งข้าวแล้วก็ อ่า ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้กรวดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เสร็จในส่วนของ อ่าการ ทำบุญนะครับใส่บาตรตอนเช้านะครับภารกิจต่อไปก็คืออดิศรก็ ต้องไป ตัดดอกไม้นะครับดอกพุดที่ปลูกไว้ที่เคยรีวิวไปนะครับไปตัดดอกไม้ไว้แล้วก็ ไปกินข้าวแล้วก็จะไปซื้อดอกไม้ในเมืองนะครับก็ อ่าแล้วก็กลับมาก็ขึ้นไปสวดมนต์บน บ้านนะครับ ก็ ต้องล้างหิ้งพระด้วยนะครับล้างอ่าอ่าหิ้งแบบอ่าพระพิฆเนศนะฮะแล้วก็ล้างหิ้งของศาลนะครับก็เหลือภารกิจอีกเยอะครับแล้วก็ถ้าเสร็จภารกิจก็ กวาดบ้านถูบ้านนะครับ วันพระจะเป็นวันที่อยู่บ้านและทำความสะอาดบ้านเป็นก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำบุญเช้าวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวอดิศรก็จะไปทำภารกิจอื่นต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็เดี๋ยวไปก่อนนะไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปทำภารกิจอื่นก่อนต้องเข้าไปในเมืองด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisornfamily ด้วยนะครับวันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงพลป้าแตนที่ไปทำภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับผม ไปแล้วนะบ๊ายบาย